สวัสดีค่ะ ชื่อครูอ้อ พินรัตน์ศรีตลวราง สอนอยู่แผนกวิชาการบัญชีวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย ได้รู้จักและติดตามครูป้อมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้ ได้รับความรู้และคำแนะนำต่างๆจากครูป้อมมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องการทำสื่อการเรียนการสอน เรียกได้ว่าสื่อการสอนที่ครูอ้อใช้อยู่ทุกวันนี้ ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูป้อมทั้งสิ้น ทำให้ห้องเรียนบัญชีสนุก และเด็กๆมีความสุขค่ะ ถือได้ว่าครูป้อมเป็นต้นแบบในการพัฒนาตนเองเพื่อศิษย์อย่างแท้จริง อยากบอกว่ารักครูป้อมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวิการดาระอองเดชค่ะ สอนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยค่ะ แผนกวิชาการบัญชี เนื่องด้วยนะคะ ปีนี้นะคะ เป็นวันเกษียณของคุณครูป้อมนะคะ คุณครูป้อมซึ่งผู้ให้ความรู้แก่ครูวิกันดาเป็นอย่างดีเลยค่ะ จากที่ครูวิกันดาไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ครูวิกันดาก็ขอขอบคุณครูป้อมมากๆนะคะ ที่ทำให้ครูวิกันดามีสื่อใบงานประยุกต์ แล้วก็มีสื่อหลายๆอย่าง ที่ทำให้ครูวิกันดาสอนเด็กสนุกสนานขึ้นนะคะ แล้วก็เด็กๆก็มีความสุข แล้วคุณครูวิกันดาก็หายกลัวจากครูป้อมค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้เรียนกับครูป้อม นั้นนะคะ ปีนี้ครูป้อมเกษียณอายุราชการนะคะ ครูวิกันดาก็ขอให้ครูป้อมนะคะ มีความสุขในวันเกษียณค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ ขอให้ครูป้อมมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจผ่องใส มีสุขภาพที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ มีชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขตลอดไปนะคะ ส่วนความรู้ที่ครูวิกันดาได้มานะคะ ครูวิกันดาก็จะใช้ต่อๆไป และก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครูป้อมสำหรับครูแมวนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าครูป้อมเป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความ เป็นครูเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้พวกเราอะนะคะ สามารถที่จะทำได้ แล้วก็นำความรู้ที่ ครูป้อมถ่ายทอดให้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆนะคะ ในวาระที่ครูป้อมจะเกษียณอายุก็ขอมุทิตาจิตนะคะ ก็ขอให้ครูป้อมพักผ่อน แต่ลึกๆแล้วก็เสียดายความรู้นะคะ ที่จะ เอามาพัฒนาการเรียนการสอนให้กับเด็กๆนะคะ แต่ก็ขอให้ครูป้อมมีความสุขใน วันเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูนางจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยนะคะ ในวันนี้จะมากล่าวความรู้สึกมุทิตาจิตครูป้อมนะคะที่มาให้ความรู้ในด้านของการทำสื่อการศึกษานะคะ แล้วก็หนูก็ได้เอาสื่อต่างๆที่ครูป้อมให้ความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งทำให้นักเรียนมีความตื่นเต้นในการอยากเรียนอยากรู้นะคะ ในณที่นี้หนูขอขอขอบพระคุณครูป้อมมากค่ะ สวัสดี
ขอขอบคุณครูป้อมมาก ๆ นะคะสำหรับความรู้และสื่อดี ๆ ที่มอบให้ ถึงแม้ว่าหนูจะเรียนทันบ้างไม่ทันบ้าง ครูก็ยังใจดีและอดทนตั้งใจสอนอย่างเต็มที่ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครูโบจากอาชีวศึกษาสุโขทัยนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของงานมุทิตาจิตของครูป้อมนะคะครูโบก็ขอขอบคุณนะคะที่ครูป้อมได้นำสื่อดีๆมาสอนให้กับครูได้รับรางวัลหลายรางวัลนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ครูป้อมมีความสุขมากๆ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษียณแล้วอาจจะต้องมาอบรมให้กับพวกเราชาวอาชีวศึกษาสุโขทัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ